ดูเรื่องราวของการช่วยเหลือนะครับของพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะล่าสุดคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับก็ได้มีการประชุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเรียกประชุมด่วนนะฮะติดตามสถานการณ์น้ำท่วม โดยมีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์น้ำท่วมที่แม่สายจังหวัดเชียงราย มีการเกาะติดมาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่บ้านปิยพรที่บ้านเกาะทรายในเขตเทศบาลตำบลแม่สาย ปรากฏว่ามีมวลน้ำตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาไหลเชี่ยวนะฮะทำให้รถใหญ่เนี่ยไม่สามารถเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้นะครับคาดว่ามวลน้ำเนี่ยจะไหลเข้าในพื้นที่ตำบลศรีเมืองชุมและก็ตำบลเกาะช้างในช่วงเช้าด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีการติดตามรายงานข่าวอย่างใกล้ชิดครับ
ใช่ ใช่ค่ะ โดยคาดว่าเนี่ยมวลน้ำที่จะไหลเข้าพื้นที่ตำบลศรีเมืองชุมและตำบลเกาะช้างในช่วงเช้าเนี่ยจะจะยิ่งมีมหาศาลอยู่จะมีแต่เพิ่มยังไม่มีลดนะคะประชาชนส่วนหนึ่งที่ได้รับความช่วยเหลือออกจากพื้นที่ประสบภัยโดยเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครเนี่ยได้เข้าไปพักพิงในศูนย์พักพิงชั่วคราวณเทศบาลตำบลแม่สายแล้วสามสิบสี่ราย
อืม อืม
และศูนย์พักพิงวัดพรหมวิหารสามสิบเจ็ดรายค่ะรวมทั้งสิ้นก็เจ็ดสิบเอ็ดรายแล้วนี่คือข้อมูลล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ดเมื่อเช้านี้ประมาณช่วงตีหนึ่งค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็สิ่งที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่สุดนะฮะที่ตอนนี้ต้องการมากที่สุดในพื้นที่ที่ยังติดค้างอยู่คุณผู้ชมครับก็คือเรือยางนะฮะซึ่งมีความเบาแล้วก็ท้องเรือเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับมวลน้ำที่ไหลแรงได้แล้วก็เรือยางมีความจำเป็นอย่างหนึ่งคือมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้เรือท้องแบนด้วยซึ่งหน่วยงานรวมถึงอาสาสมัครก็อยู่ในระหว่างการเร่งรวบรวมเรือยางนะฮะจากภาคส่วนตอนนี้เนี่ยให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนในการช่วยเหลือได้มากที่สุดนี่คือการช่วยเหลือของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายมีการประชุมมีการเกาะติดสถานการณ์กัน